นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานีขนส่งหมอชิดนะครับ เราอยู่ตรงข้ามเลย
อ่า
สถานีขนส่งก็จะอยู่ห่างจากจตุจักร ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามเส้นทางเนาะสำหรับคนที่นั่งรถมา รถรถประจำทางมาเองเนาะ เราก็จะลงกันที่หมอชิดแล้วก็จะผ่านหน้าหมอชิดมาตามเส้นทางนี้เลยนะครับ ถ้าเอาสะดวกก็นั่งรถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือรถตุ๊กๆหรือไม่ก็แท็กซี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเดินไหวก็เดินมาเองก็ได้ไม่ไกลมากครับ เราจะเจอไฟแดงแรกเลยนะครับหน้าสถานีขนส่งหมอชิดเลย ผ่านไฟแดงไปไม่ไกลครับน่าจะ ประมาณห้าร้อยเมตรได้นะ ไม่น่าถึงกิโล ก็จะเจอละจตุจักร
ตามทางด้วย
นี่ข้างหน้าเราจะเจอแล้วศูนย์การค้า เจ เจ มอ เจ เจ มอ ก็คือติดกับโซนสัตว์เลี้ยงจตุจักรเลยครับเนี่ยครับข้างหน้านี่เอง ระยะทางน่าจะประมาณ ห้าหกร้อย เมตรเนาะ จะมีเส้นทางเดินให้นะครับเดินไปก็ถึงเลยโซนสัตว์เลี้ยงเลย นี่นะครับซ้ายมือก็ถึงแล้วโซนสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวผมจะบอกเส้นทาง เข้าไปข้างใน ร้านขายนกเนาะที่ถามกันมาเยอะร้านพี่เนยร้านน้องน้ำแล้วก็ร้านขายพวกกระรอกชูก้า ของร้านป้าภานะครับ นี่ซ้ายมือก็ถึงแล้วจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ ยึด ห้าง เจ เจ มอ เป็นหลักก็ได้ครับ เนี่ยครับ เจ เจ มอ อยู่ข้างหน้า ถึงแล้วโซนสัตว์เลี้ยง
อ่า
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในครับ
ส่วนนี้ก็จะเริ่มเป็นตลาดปลา
นี่ครับโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยริมถนนนี้เป็นโซนริมถนน ตรงข้ามของโซนสัตว์เลี้ยงก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ แล้วก็สวน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เด็ด สิริกิติ์
นะครับอยู่ตรงข้ามเลยครับ
อ่านี่โซนริม
ตรงข้ามกับโซนสัตว์เลี้ยงเลย
โซนปลาริมถนน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ รถวิ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทางเข้าทางที่หนึ่งเนาะ อากาศร้อนมากครับ แต่มีคนถามมาเยอะว่าโซนสัตว์เลี้ยงเข้าไปทางไหนนะครับ อันนี้เราเริ่มต้นจากหน้าห้าง เจ เจ Mall เลยเนาะ ถ้าเราลงรถหน้าห้างอะถ้าเรานั่งรถมอไซค์มาหรือว่ารถแท็กซี่มาลงหน้าห้างก็ออกมาทางซ้ายมือนะครับ จะมีทางเข้าของ ลานจอดรถเราก็ไปตามทางเข้าเลย จะมีประตูเข้าไปโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเราหันหน้าออกไปทางห้างก็ขวามือเนาะ นี่นะครับทางเข้าจะมียาม อยู่ทางประตูทางเข้าเลยนี่คือทางเข้าลาน ลานจอดรถเราก็เดินตามทางเข้ามาเลย เดินตามเส้นทางมาเลยนะครับ นี่คือด้านซ้ายมือก็คือ ลานตลาดปลาเล่หรือลานตลาดปลาส่งมีเฉพาะวันพุธ นี่ครับมองไปทางซ้ายมือด้านนี้นะครับ มีวันพุธจนถึงวันพฤหัสนะครับ ถ่ายเข้าไปนี่คือปลาส่งเนี่ยเขาเป็นถุงๆเนี่ยเขากำลังส่งปลากันอยู่ ด้านนี้คือลานปลาส่งส่วนนี้คือตรงเข้าไปในสวนจตุจักรนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านปลาคาร์ฟนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปลาคาร์ฟที่นี่เป็นปลานอกนำเข้านะครับ ขายเป็นปลาคาร์ฟเกรดอย่างเดียวส่วนใหญ่จะเป็นปลาคาร์ฟนะครับ ตามทางเข้ามาเลยนะครับแล้วเราจะเจอประตูเล็กๆที่มีคนกำลังเดินเข้าไปเนาะนู่นผมจะซูมเข้าไป นี่ครับประตูทางเข้าเล็กๆนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ประตูเลยเนาะอากาศร้อนมากเลย นี่นะครับผมเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับนี่คือเส้นที่วิ่งเข้ามาลานจอดรถของ เจ เจ นะครับนี่ พอเข้ามาถึงก็จะเจอประตูทางเข้าเนี่ยครับ ผมจะซูมเข้าไป ประตูทางเข้าโซนสัตว์เลี้ยงของจตุจักรนะครับ ติดกับ เจ เจ เลย มีสองทางนะครับประตูเล็กๆสองฝั่งใกล้ๆกันครับ เราดูประตูทางออกของห้าง เจ เจ คือ เอฟ สาม จี สาม นะครับ มีจุดเด่นก็คือร้านเขาเรียกว่าอะไรร้านเครื่องปั้นหรือเปล่า นะครับจะอยู่หัวมุมเลย แล้วเราก็จะเข้าไปที่ประตูนี้เลยนะครับ เป็นประตูเชื่อมระหว่างจตุจักรกับ ห้าง เจ เจ Mall นะครับ แดดร้อนมาก นี่ครับเราก็จะมาเจอที่จุดนี้ครับ เข้าไปข้างในตามเส้นทางก็จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเข้าไปข้างในอีกที ตรงนี้จะเป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับ สวนสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดจะมีเซเว่นอยู่ตรงข้ามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูทางเข้ากัน นี่นะครับรถกำลังเข้า เป็นทางหลักของตรงข้ามสวนเลยนะครับทีนี้อีกอีกหนึ่งเส้นทางเนาะที่จะพาเข้า เราก็เดินตามทางนี้มาได้เลยนะครับ ทางนี้จะมาเจอกันกับทางเจเจประตูเล็กที่ผมพาดูตอนแรกเนาะ มีรถเข้าติดนิดหน่อย เข้ามาก็จะเจอร้านเนี่ยครับ ร้านอุปกรณ์ อาหารนกกรงหัวจุกอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ร้านกระรอกที่ผมจะชอบมาดูเนาะก็จะมีร้านนี้อยู่ขวามือที่เขาจะตั้งอยู่ตรงนี้ประจำครับ เส้นทางการเข้าโซนสัตว์เลี้ยงเลยครับตรงนี้ มีนก มีไก่มีเป็ด นะครับตรงมาจนสุดเส้นทาง ก็จะเจอร้านกระต่าย พี่พันธุ์ที่ผมชอบมารับเนาะ ผมมารับร้านนี้บ่อยเป็นประจำร้านกระต่าย ร้านกระรอกจะอยู่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เริ่มเข้าโซนสัตว์เลี้ยง นี่ครับประตูเล็กๆที่ไปลานจอดรถ เจ เจ มอ ที่ว่าผมพาดู พาเดินเข้ามาเนาะเป็นเป็นประตูเล็กๆ เราก็จะเลี้ยวตามทางมาเลยครับตรงเข้าไปคือโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยครับ อันนี้คือทางที่มาจากหน้าสวนสมเด็จสิริกิติ์นะครับ แล้วก็นี้คือทางที่มาจาก ทางเข้าลานจอดรถของ เจ เจ นะครับจะมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับเป็นสามแยก มาเป็นเส้นเดียวกัน แล้วก็จะเป็นเส้นเดียวแล้วทีนี้ ด้านหลังผมคือนี่คือทางเดินเข้าไปในโซนสัตว์เลี้ยงจตุจักรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปเลยแล้วกัน ขวามือร้านตู้ปลาชื่อว่าร้านธรรมชาตินะครับ ขายเกี่ยวกับตู้ปลาอย่างเดียวนะครับรับสั่งทำด้วย อันนี้ร้านนกห้ามถ่ายต้องผ่าน แล้วก็นี้จะเป็นร้านศักดิ์สยามนะครับ ขายเกี่ยวกับกรงนกกรงหัวจุก กางเขนดงพะเนียดกรงนกเขา อาหารและอุปกรณ์เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกและนกเขานะครับ ร้านนี้เป็นร้านเฉพาะของนก ส่วนด้านนี้ จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับสัตว์ปีกจำพวกเป็ดไก่นกยูง ซ้ายมือนี้เราเริ่มเข้ามาในโซนสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นร้านเจ๊เล็ก ตู้ปลา อุปกรณ์ปลาต่างๆร้านเจ๊เล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเจ๊หง ขายเกี่ยวกับ อาหารนกและอุปกรณ์ เกี่ยวกับพวกหนูนกทั้งหลายเลย แต่เน้นเป็นทางอาหารนะครับกับพวกขี้เลื่อย ผมเข้ามาข้างในก็เริ่มเข้าโซนสัตว์เลี้ยงแล้วร้านชูก้าร้านกระรอกทั้งหมดเลยตามเส้นทางนี้หมดเลย นี่ครับเราเริ่มเข้าสู่ร้านนกแล้ว แล้วนี่ก็เป็นร้านกงที่ทุกคนถามหาเยอะๆร้านเจ๊เกียว เจ๊เกียวกงนกต้องเข้าไปข้างในนะครับของเยอะมาก นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นร้านนกร้านแรกที่ผมมาบ่อยๆอ่าด้านในเป็นขายนกหมดเลย ตรงนี้ มันจะมีทางเลี้ยวขวาเนาะ เนี่ยเป็นร้านนิกอควาเรียมขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ อาหารปลาและอุปกรณ์เกี่ยวกับตู้ปลาทุกอย่าง อ่าเนี่ยเป็นจุด จุดเลี้ยวขวา ที่เราจะไปร้านน้องน้ำเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เลยเนี่ยร้านน้องน้ำเห็นไหมครับ จะมีนกหงส์หยกอยู่หน้าร้านขวามือเข้ามาเจอร้านน้องน้ำก่อน พอมาเจอร้านน้องร้านน้องน้ำจะอยู่ข้างร้านประกัดนะครับนี่ มาเจอร้านน้องน้ำ ก็เดินตรงไปอีกนิดนึง อันนี้จะเป็นกระรอก มาอีกนิดนึงก็เป็นร้านพี่เนยหน่อยพี่เนยเดินอยู่หน้าร้านนะ เป็นเส้นเดียวครับเส้นหลักเลยครับมาง่ายๆครับ ร้านพี่เนยก็จะมีร้านนกอยู่ตรงข้ามอีกสองร้านเลยนะครับเนี่ยครับ ร้านนกก็จะมีหลายร้านนะแต่ผมก็โคกันแค่ไม่กี่ร้านหรอก นี่ก็คือร้านพี่เนยเจอแล้ว ข้างร้านพี่เนยก็จะเป็นร้านไก่แจ้ พี่เนยวันนี้มีของเยอะอยู่ร้านพี่เนย นี่นะครับ ร้านเนยเบอร์โทรตามนี้เลยใครถามหา นี่ตามนี้เลย แล้วก็ถ้าเลยตรงข้ามร้านพี่เนย สวัสดีครับ <laughs> ก็จะเป็น ร้านที่ชูก้าที่ทุกคนชอบถามหาคือร้านป้าภา ร้านป้าภาขายกระรอกเออขายชูก้า แล้วก็สัตว์แปลกๆหนูแมลงด้วงทั้งหมด แล้วก็จะเป็นร้านซูย่าฟาร์ม ร้านเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ดอเมาส์สามร้อยนะครับตอนนี้ อ่า แล้วต่อไปก็จะเป็นหมาแมว ถัดไปเรื่อยๆเลย ร้านอุปกรณ์ ชูก้าทั้งหมด มีร้านป้าภากับร้านตรงข้ามร้านป้าภานะครับที่ขายชูก้าเหมือนกัน ทางนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับผมพามาเส้นทางที่ถ้าเราขึ้นมาบน เจ เจ Mall เนาะ ทางออกจะอยู่ที่ Dairy Queen นะครับ หา Dairy Queen อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีทางออก เป็นประตู เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ จี สี่ นะครับ ทางนี้จะออกไปสวนจตุจักรเลยนะครับโซนสัตว์เลี้ยงทันทีเลย นี่นะครับประตูเปิดออกไปก็ ทางเข้าสวนเลยครับทางเข้าโซนสัตว์เลี้ยงเลย อ่า ออกมาก็ข้ามถนนมาก็เข้าสวนเลยนะครับ ออกขวามือก็จะเจอโซนนกเลยครับ ก็จะมี นี่ครับ เดินตามทางมาเลย นี่ก็จะเริ่มเจอนกเลย ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ครับ
นี่ไม่คุยเลย
นี่ครับเดินมาก็จะเจอศาลพระพรหมสี่หน้านะครับ เขาเรียกศาลพระพรหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเจอศาลแล้วเลี้ยวซ้ายเลย แล้วก็จะเป็นร้านนี้อยู่ตรงศาลเลยคือร้านแก้วฟ้ากรงนกนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับกรงนก ครบทุกอย่าง ก็จะมีร้านกระรอกพี่ชาย ร้านนี้ผมก็มาซื้อบ่อยเนาะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปตามทางนี้ ก็จะไปเจอร้านขายหมา นี่ครับแล้วก็จะเจอร้านขายชูก้าคือร้านป้าภาก่อนเลย ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ก็จะเจอเริ่มต้นที่ร้านซูย่าฟาร์มครับร้านสัตว์เลื้อยคลานเลยนะครับ แล้วก็นี่คือร้านป้าภากระรอก เออร้านป้าภาชูก้าเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นร้านพี่เก๋ ชูก้า มาถึงก็เจอเริ่มเป็นโซนนกละ ก็จะเจอร้านพี่เนยขวามือข้างร้านไก่ นี่ครับร้านพี่เนย แล้วก็ร้านน้องน้ำโน่นเดินตรงไปก็จะเจอร้านน้องน้ำ ถ้ามาจากเส้นทางแรกที่ผมพามาคือเจอร้านน้องน้ำก่อนเนาะ แต่ถ้ามาเส้นทางนี้ก็จะเจอร้านพี่เนยก่อนอันนี้เป็นเข้าด้านหลัง นี่นะครับร้านน้องน้ำจะไม่มีป้ายชื่อร้านนะครับ นี่ร้านน้องน้ำ